สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ครับประจำวันที่ 16 ถึง 22 เมษายนหลังจากหลังเล่นสงกรานต์กันมาแล้วเรามาดูกันว่าชาววันอังคารกับชาววันพุธกลางวันนะครับชาวอังคารกับพุธกลางวันจะเป็นยังไงบ้างฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card ด้วยแล้วกันนะครับผมทีนี้เราจะมาดูว่าชาววันอังคารจะเป็นยังไงบ้างสำหรับสัปดาห์นี้ก่อนนะตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับผม หรือคนติดตามที่คลิป Reel นะครับให้ไปดูที่เพจหลัก Facebook IG นะครับซึ่งมันจะสามารถจะดูได้ละเอียดเช่นกัน ชาววันอังคารนะดูสิเป็นไงบ้าง ชาววันอังคารเหมือนมีโครงการที่จะเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือทำอะไรตั้งแต่2คนขึ้นไปการเดินทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเดินทางตั้งแต่2คนขึ้นไปเดินทางร่วมกันต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเกิดขึ้นแน่นอนครับคุณอาจจะหัวร้อนนิดหนึ่งนะในช่วงนี้เรื่องบางเรื่องคุณอาจจะหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกแต่จะลุยในเรื่องของการทำงานคุณกำลังลุยเรื่องงานอะไรบางอย่างใจนี้อยากจะหาเงินเยอะๆใช้คำนี้เลยอยากจะหาเงินเยอะๆคุณมีการเดินทางแน่นอนกระโดดขี่ม้าควบคุณจะบอกว่าฉันจะอยู่บ้านเป็นไปไม่ได้ครับเตรียมออกบ้านอย่างแน่นอนและเรื่องของคนรักนะครับเรื่องของคนรักอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องคนรักหรือคุณต้องเดินทางไปกับคนรักแน่นอนเลยครับเตรียมตัวเลยแล้วไพ่ใบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยช่วยคุ้มครองอยู่ไม่ต้องกังวลใจแต่ถ้าสำหรับบางท่านนะให้ระวังปัญหารักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าก็อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับชาววันอังคารนะสัปดาห์นี้ทีนี้มาดูชาวพุธกลางวันจะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตไว้พร้อมกันนะครับ ชาววันพุธกลางวัน เตรียมตัว ผมจะรีบลงคลิปให้เลย เหมือนฝืนความรู้สึกอะไรบางอย่างแต่ก็ต้องทำต่อชาวพุธกลางวันนะ มีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกนะครับมีเรื่องเกี่ยวกับว่าครอบครัว อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวอาจจะพบเจอเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือแก้ไขปัญหาให้กับคนในครอบครัวให้ระวังปัญหาเรื่องการขึ้นลงขึ้นศาลถ้ามีขึ้นลงขึ้นศาลโดนเอาเปรียบโดนโกงมีฟ้องร้องคดีคุณก็จะชนะใช้คำนี้เลยนะครับแล้วก็มีคนอิจฉาริษยาไม่ชอบให้เด่นเกินหน้านะให้ระวังและรวมทั้งปัญหารักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าและไพ่ใบนี้ยังพูดถึง ความหลากหลายทางเพศหรือ LGBTQ ในความรักด้วยเช่นกันนะครับคุณเป็นคนฉลาดต่อให้คุณไม่จบสาขาที่คุณเรียนมาคุณจะทำงานออกมาได้ค่อนข้างดีและเป็นที่ยอมรับสำหรับชาวพุธกลางวันนะและที่สำคัญคุณดวงดีเหมือนกับชาววันอาทิตย์เป๊ะมีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีโชคลาภเงินทองให้ซื้อเลยให้ซื้อเลยนะครับสัปดาห์ที่16ถึง22ขอแสดงความยินดีสำหรับชาวพุธกลางวันด้วยนะครับคุณเฮงปังได้เงินก้อนหรือได้เงินจากทางผู้ใหญ่อย่างแน่นอนเลยครับผม